สวัสดีครับทุกคน สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับ Apple Store ที่สาขา Central World นะครับ ก็จะเปิดให้บริการวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นสาขาที่สองในประเทศไทยนะครับ สาขาแรกก็จะเป็นที่ icon siam ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อสักประมาณ หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็นี่จะคือโฉมหน้าของ Apple Store ภายนอกหน้าห้าง Central World ครับ ตัว Apple Store สาขา Central World เนี่ยนะครับ จะแยกออกจากตัวห้าง Central World นะครับ ก็คือแยกออกมาเป็นแคปซูลยานอวกาศเรียกว่ายานแม่ของพวกเราเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่หน้าเว็บไซต์เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวต้อนรับสาขาที่สองของเมืองไทยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเปิดให้จองช่วงเวลาในการเข้าเยี่ยมชมได้ด้วยนะครับ แต่ผมจองไม่ทันแล้วแหละนะครับ ก็คงได้แต่ดูภายนอกนะครับ แล้วก็ยังมีให้ดาวน์โหลด wallpaper และเท่าที่ทราบข่าวมานะครับ สาขานี้ก็มีด้วยกัน สาม ชั้น ก็จะมีชั้นใต้ดินนะครับ แล้วก็ชั้นหนึ่ง แล้วก็ชั้นสอง ในส่วนของตัวบันไดเนี่ย มันจะอยู่ตรงกลางเป็นวงๆขึ้นไปนะครับ เป็นชั้นขึ้นเป็นชั้นที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอก โอ้โห สวยงามมากเลยครับ จะบอกว่าอันนี้เรามองจากมุมด้านบนถ่ายจาก บี ที เอส แล้วก็ถ่ายจากบันไดที่เป็นทางเชื่อมของห้างนะครับ เราได้ซื้อ iPhone สิบสอง ที่สาขานี้แน่นอนนะครับ อดใจแทบไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ